คลิปนี้นะครับผมไปเที่ยวพม่ามา แล้วก็ที่ตลาดมันตะเลมีแม่ค้าอยู่คนหนึ่ง
มือแล้วกระแดง
เขาเอากะปิที่ผัดแล้วอ่ะมาคลุกกับข้าวผมกินนะครับเขาเรียกว่าข้าวคลุกกะปิ ผมกลับมาคุยกับพี่แจ๊ดพี่แจ๊ดก็บอกว่า ข้าวคลุกกะปิก็คือน้ำพริกกะปินี่แหละเอามาตำแต่ว่าคนผมว่าคนละอย่างกับที่พม่าทำ วันนี้เนี่ยผมซื้อ วัตถุดิบนะครับ มาจากพม่าเต็มสูตรเลยนี่ครับดูนะครับ มีทั้งพริกมีทั้งอะไรหมดเลยนะครับ ผมจะทำข้าวคลุกกะปิที่สูตรพม่า ผมซื้อนี่มาด้วยนะ ที่แรกผมคิดว่าเป็นกะปิพม่าแต่ไม่ใช่ครับ มันเป็นคล้ายๆกับพริกพม่าจะไม่ใส่ ผมจะใช้กะปิไทยครับกะปิระยองใส่ลงไปนะครับ
ตี ไปของเข้า
โอเค เมนูวันนี้ก็คือข้าวคลุกกะปินะครับ อาจจะไม่ใช่ของพม่าก็ได้ครับ ก็มีอยู่นะพี่วอนหยิบไอ้นี่ให้ผมหน่อย หยิบเอ่อ
เนี่ย
ช้อนจ้ะ ก็นะขั้นแรกนะครับ เราเปิดแก๊สไปทำไมไม่รู้รีบเปิดไปเลย ก็ใส่กะปิลงไปครับแค่นี้ก็พอไม่ต้องเยอะมากนะครับ
น้ำมันสะท้านเนาะ
น้ำมันยังไม่เริ่มใส่เลย เฮีย ก็นี่ครับ
ไม่คมอะค่ะ
สูตรที่ผมจะใช้วันนี้นะครับ ผมใส่กะปิ เมื่อกี้นี้ผมใช้กล้องนะครับ โซนี่ถามกันประมาณเจ็ดล้านกว่าคนนะครับ ว่าใช้กล้องอะไรโซนี่ธรรมดาเนี่ยครับ แล้วก็ มันเป็นกล้องที่ถ่ายวีดีโอได้ด้วย ทีนี้แบตมันหมดผมเปิดพม่าไม่ได้ชาร์จเพิ่มก็เลยใช้กล้องซัมซุงนะครับ ของอีกตัวหนึ่งของพี่วอนครับครัวเราสนใจถ่าย ผมก็ใส่ หอมแดงนะครับปกติเราตำน้ำพริกกะปิเนี่ยใส่หอมแดงใส่ กะปิกับ เอ่อกระเทียม แต่ผมเนี่ยใส่หอมแดงกะปินะครับลงไป
ก็ดีพอแล้วจ้ะ
เราจะทำกะปิเพื่อมาเจียวเพื่อคลุกข้าวนะครับ ผมจะใส่กระเทียมไปนิดนึงดีกว่านะครับ จะได้มีความหอมอีกแบบหนึ่งนะครับ ใส่ไปสักครึ่งหนึ่งนะฮะ
ไม่กินนมแล้ว
ทีนี้เนี่ยเวลาตำน้ำพริกกะปิเนี่ยมันต้องมีมะนาวด้วย
ยับไป
นี่มะนาวไม่มีนะครับ ผมจะรบกวนพี่วอน พี่วอนใส่
อะไร
อันเนี้ยเอามะขามเปียกใส่มาหน่อยอืมเอาน้ำ
มะขามเปียกเอามะขามเปียกพม่าเติมแล้ว
ข้นข้นๆเลยเอาข้นๆเลย
อันนี้มะขามเปียกพม่าเนี่ยมีทั้งก้าทั้งใหญ่นี่คือมะขามเปียกพม่า
อ่า ข้นๆเลย
เข้าดาวไปได้มาให้
อีกด้านหนึ่งนะครับ ผมก็เปิดแก๊สเลยครับ แล้วก็ใส่มันน้ำตาลลงไป เอ้ยมันน้ำมันลงไป
มันบุยมะนาวก็เลยเอามะขามเปียกพม่าใส่ ลูกขยับลูก หัวมาบังเขา
สำคัญนะครับ เราจะทำน้ำ
เด็ก
พริกให้พร้อมเลย แล้วก็เวลากินเนี่ย ไม่ต้องเอาข้าวมา
กันก่อน
เอาไหลๆ
ออกแม่ขอถ่ายคลิป
ไม่ต้องเอาข้าวมามาคนใหม่ๆไม่ต้องเอาข้าวมาคนใหม่ๆ
บังกล้อง
เราใช้วิธีการเอา น้ำพริกเนี่ยมาคลุกใหม่ๆแล้วกินคลุกใหม่ๆจะอร่อยกว่านะครับ
นั่น
เอาข้นๆนะพี่วอน
จบ
สุกละการลูกชิ้นอ่ะ
ดูไปตักหัว
น้
ข้อสำคัญนะครับนี่คือ
เจ็บแล้วเดียว
พริกแห้งมาม่าที่ผมซื้อมาจากมันดาเลย์ใส่ลงไปเลยครับ ให้มันเผ็ดๆอันนี้คือคั่วแล้วนะครับ แล้วผมก็ยังมี พริกแห้งที่ยังไม่ได้คั่วด้วยนะครับ ใส่ลงไป ที่อะไรมากครับ เยอะครับ เวลาผมไปเที่ยวเนี่ยผมชอบซื้ออาหารท้องถิ่นเข้ามาอย่างเงี้ย
น้
ำพี่น้ำน้ำพี่
ห้าหลีไป
อุ้มอุ้มเลยน้ำพี่แล้ว กินกินยังถ้าประบอลประบอลสิ้นสุกแล้วไป
ก็ปิดลงครับ
กินสิ้นประบอลไป
ข้าวคลุกกะปินะครับสูตรผสมผสานนะครับ
สุกแล้วเจ้า เดี๋ยวประ
อ่ะน้ำสิ้นสุก
ลองดู
บอนอัน
แล้วนะน้ำเอามาไหม
ประบอนทำมะขามเปียกคืออันนั้นก่อน
ถ้าเกิดใครอยากกินข้าวคลุกกะปิแบบเต็มๆนะครับ
น้ำไปห้องห้องไปน้ำ ห้องอัน
ไปที่มันดาเลย์ไปที่ตลาดมันดาเลย์แล้วก็
เด็กๆไปกินไหมเด็ก
กินได้เลยเขามีขายริมถนนเลยครับใช้มือสดๆเนี่ยคลุกเขากินได้เลย แล้วทุกคนก็กินข้าวคลุกกับมือสดๆทั้งนั้นนะครับกินมือกันนะครับ ทีนี้เนี่ยเราควรตำละเอียดนิดนึงเพราะว่าไม่ละเอียดปุ๊บเนี่ยมันจะคลุกแล้วมันจะมีพริกออกมา
ขอโทษจังหวะ
เอ้ยผมลืมไป ลืมไปว่ามันต้องมีไข่นิดนึงครับผมใส่ไข่ไปนิดนึงฮะ เอาพี่พี่พี่ขันเอาไข่มาหน่อยเอาไหมเอาถ้วยใส่ไข่มาหน่อยใบหนึ่ง มีไหมนี่คนใหญ่ๆนั่นแหละ แล้วก็ซ่อมอันหนึ่งจ้ะ ก็
ซ่อม
ซ่อมจ้ะ จะถือสานะครับสบายๆครับ ใส่น้ำปลาเมกะเชฟ ลงไปหน่อย
เพราะทำไว้เพราะความหิวความยาก ได้กินข้าวพอดี
ซ่อม พี่ขันล้างเขียงเตรียมไว้หน่อยเดี๋ยวจะเอาเขียงหั่นไข่ให้เป็นเส้นๆจ้ะ รู้สึก
น้ำมะขามเปียกแล้วแล้วเนี่ย
อ่าโอเคครับ
น้ำมะขามเปียกข้นๆ
เราจะเจียวไข่ก่อนครับ ผมเนี่ยถ้าเกิดใครไปดูในคลิปนะครับผมไปเที่ยวโฮมสเตย์บ้านปะหล่อง ผมทำกับข้าวไข่ลูกเขยที่ทำครั้งแรกในชีวิตให้เขาดูโอ้โห สุดยอดเลยครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับอย่าไปพิถีพิถันใส่ไปเลย จบ เดี๋ยวผมก็ตักใส่เขียงให้พี่ขันหั่นนะครับ แล้วก็จะโรยตอนจบนะครับ
ทำ
มืออาชีพไหม
บ่ทำกับข้าวจ้ะ ไม่ไม่ได้
พี่ขันเคลียร์เขียงตรงนู้นหน่อยเขียงใหญ่เลย
เนี่ยคำเคี่ยงเนี่ยสอยห้อง
เอาเคี่ยงนี่น่ะ
เออ
โอเคครับช่วงนี้เราตำนี่ไป มือนี้ร่วมมือกันครับป้าวอนทุกครัวเราสะใจ ท็อปเซียครัวสะใจนะครับแล้วก็ พี่จิตนะครับ
เดี๋ยวก็มีผลงานออกมา
พี่จิตนี่คือครัวเหนือสะใจ แกกำลังจะทำออกมาครับ ไม่ได้คิดอะไรเป็นธุรกิจนะคือแค่เราสนุกสนานคงไม่ต้องอยู่ถึงร้อยปีแล้วตายหรอกชีวิต
เฮ็ดกันกินซุมือ
เออทำกินอยู่แล้วก็ถ่ายให้ดูหน่อยนะ นี่ครับ ทอดให้มันสุกๆ เออผมเคยกินแล้วผมสึกรู้สึกว่ามีกลิ่นมีรสชาติหวานๆด้วยผมจะใส่น้ำตาลไปนิดนึงครับประมาณนี้ครับ เพราะว่ากะปิที่เขาคลุกให้ผม กินนะผมว่ามันหวานๆอยู่ ส่วนเค็มไม่ต้องใส่มีกะปิอยู่แล้ว สำหรับภาคกลางนะครับเวลาเขากินน้ำพริกกะปิเนี่ยเขาเอาตัว น้ำพริกกะปิที่ตำเสร็จมาใส่ลงไปเลย
ปิดแล้วใครนะไม่เลยสิ
ยังอ่ะเอาเอาเสียงออกไป อ๋อยังครับยังไม่ได้โชว์สเต็ปเลยครับดูครับ
ไม่ง่อยกินเนี่ย กินดาวไปไป กินนี่เข้าไปก่อนกินน้ำ
อุ้ย เละเลย
แกเรียกทุกคนมากินข้าวเลยกินเค้กไอ้ขัน
อ่ะ หั่นซอยละเอียดยิบเลยพี่ขันท่านพี่
มามะนาวมันเลย
นะครับเราดูตรงนี้นิดนึงพี่ขันจะเป็นคนหั่นนะครับ
มะนาวเจ้าค่ะ
หั่นยังไง
หั่นซอยเลยซอยละเอียดยิบเลยซอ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 ยเลย
ต้มหม่อมอยู่บ้าน
แล้วก็ใส่ถ้วยจานเตรียมไว้เวลาใครจะกินให้เสิร์ฟไข่เพราะไข่
เราซ่อมใหญ่จังหรอ
ซอยอย่างนี้เหรอคะ
ตื่นขึ้นนอนกันก็สุดซ่อม
ละเอียดอีก
เล็กตึง
ใหญ่พิมพ์เลย
เกือบอ๋อ
ความฉันนอนลุ่มเออ
เนี่ย อย่างนี้ก็ได้ให้มันละเอียดให้เป็น
อันมันเล่าโตแยกเลย
คือซอยให้เป็นเส้นๆน่ะ
แยกมันให้ใบหิน ก็มันก็แค่เอาแอลเองอยู่เลย ก็คือแล้วเอาจนเงี้ยอย่างนี้สะดุ้งตื่นเออพอกันคืออ่ะคืออ่ะไง
โอเค อีกด้านหนึ่งนะครับเราก็ กะปิที่ตำแล้วเราจะมาเจียวนะครับเราก็ใส่น้ำมันลงไป
เออแกไปกินเลย แค่กินกับในตอนนั้นน่ะเราลวก
เสร็จแล้วก็ใส่
กันกินกันกินเยอะ
กะปิแล้วก็พริกที่ตำแล้วลงไป
กันเอ้ย
เรียบร้อยครับ
เข้าปาก
ต้องคั่วก่อนโอเคพี่ขันเรียบร้อยครับ
เจ้า
นำใส่จานเตรียมไว้เลยครับเดี๋ยวเราจะใส่
เจ้า
นลี พี่ลีชอบแบบเอาข้าวคลุกไปเลยหรือว่าคลุกเอง
จานไปเลย
คลุกไปเลยพี่ขันตักข้าวมาถ้วยหนึ่งจ้ะ
จานไปนี่หมด
เนี่ยข้าวเกาเลยเหรอท่าน
ถ้วยใหญ่ๆ
ข้าวเกาแล้วนี่แหละ
ข้าวกำมาเลย
เจ้า
โอเคครับไม่พอมาอีกหน่อยสองทัพพีพี่ขัน
มาพี่มาเล่าประวัติฟังว่ามีเมี่ยงเกิดขึ้น กันลงแม่กัน
โอ้โห
เยอะนะอันเกะกะปะ
กลิ่นหอมเด็ดขาดมากเลยครับ
นี่ยังพิมพ์ให้ยัง พิมพ์ให้แทบเองนะโอ้พิมพ์นะให้แทบไม่มาเลยก็
ครับ
อ่ะอ่ะอ่ะเปิดเล็กๆขนาดเลย
ก็ถามเสียงส่วนใหญ่ก็บอกให้คลุกไปเลยครับผมก็จะคลุก อาจจะไม่พอหรือเปล่าจิตว่าน้อยไปไหม
ชิม ลูกว่ามะนาวน่ะ
<coughs> จริงๆแล้วเนี่ยกะปิแค่นี้คลุกได้เยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่า
เอาเข้าตึมบอก
เอาเข้าอีกหน่อยแล้วกันเพราะว่ามันจะเค็มไป คลุกให้แห้มๆนะครับ พี่ขันมาใส่นี่เลย สนุกสนานครับวันนี้ผมทำ ทำครัวอย่างสนุกมาก ได้เลยจ้ะ อ่าโอเค พี่ขันเอาจานเปล่ามาใบหนึ่งแล้วถ้วยใบหนึ่งเดี๋ยวผมจะ เสิร์ฟวิธีการเสิร์ฟให้ดู จานเปล่าโอเคจานเปล่าแบนๆเลยอ่ะมีไหม จานจานนะมีนะถ้วยเล็กๆมีไหมถ้วยกะปิมีไหม
อะไรครับข้าวเผ็ด
สนุกนานครับแหม
โอ้ยใช่ยังเลย
เรียบร้อยครับ
หายเมาหัวเลย
ก็ วิธีการเสิร์ฟนะครับก็ไม่มีอะไรมาก เอาถ้วยเล็กๆมาหนึ่งใบครับ ร้อน
ใส่อีก
ไม่มันหลายคนกินลอง วิธีการเสิร์ฟบอกตัวอย่างเฉย
หนีไปเลยเราไล่
แล้วก็ขอ ช้อนส้อมหน่อยอันนี้ด้วย ไม่ได้ครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ ข้าวคลุกกะปินะครับ สูตรของที่ผมเรียนแบบมาจากพม่า รสชาติเป็นไงไม่รู้ผมขออนุญาตชิมคำหนึ่งแล้วกันนะ
น่าจะ
เฮ้ยลืมปิดแก๊สเลย
นั่น
อือหือ อือหือ สุดยอดอร่อยเลย เหมือนขึ้นสวรรค์เลยอ่ะมันอร่อยมากเฮ้ยสุดยอดเลยพี่ขันอร่อยจริง
น่าจะอร่อย
อืมโอเคครับเยี่ยมครับสุดยอดจริงเลย
จะอร่อย
เยี่ยม
เสียงอะไรเสียง
เยี่ยมมากเลยครับ โอเคเรียบร้อย
ทำอาหารอร่อยที่สุดครับ